ครับพบผมนะครับ วันนี้จะพามาดู เป็ด บาบารี่หรือเป็ดเทศนะครับ ที่กำลัง หมอบไข่หรือฟักไข่นะครับ นี่ครับ ฟักไข่ยี่แม่ออกไข่ยี่สิบห้าฟองครับ ผมผมก็เลยให้แม่ไก่ ฟักด้วยครับ เพราะมันหลายเกินไป ผมให้แม่ไก่ประมาณสิบฟอง จับไข่เดิมของเขาห้าฟอง เป็นสิบห้าฟองครับ เป็ดเทศ ตัวนี้ไข่เยอะมากครับ นี่ไม่รู้ว่ามันไข่เยอะแค่ไหน นะครับ อีกประมาณสี่ห้าวันจะ บอกแล้วนะครับ เพราะว่ามันออกวันที่สิบสี่นะครับ วันที่สี่สิบห้าครับ ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ นะครับ นี่ครับ ถ้า ฟักฟักเป็นตัวแล้วจะถ่ายให้ดูนะครับ พบกันใหม่เด้อครับ